ฉันมันนิสัยไม่ดีเอาแต่คิดถึงเธอ ฉันมันนิสัยไม่ดีก็เลยอยากอยู่ใกล้เธอ ฉันมันนิสัยไม่ดีเอาแต่คิดถึงเธอ ฉันมันนิสัยไม่ดีก็เลยชอบอยู่ข้างเธอ
เย้
เย้ เอาละครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Live at G นะครับ และตอนนี้ครับเวลาที่สาวๆ ทั่วประเทศไทยนะครับรอคอยมาถึงแล้วนะฮะพ่อหนุ่มเท้าไฟพ่อหนุ่ม bad boy นะครับพ่อหนุ่มที่ได้เต้นคู่กับญาญ่าเมื่อกี้นะครับ มาอยู่ในสตูกับเราแล้วครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับชินชินวุฒ
เย้
สวัสดีครับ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 สวัสดี
จริงๆ
โอ้โห
ครับ
ที่คุณพูดอย่างนี้เนี่ยคุณอิจฉาใช่ไหม
ครับ
นั่นน่ะสิผมเมื่อกี้เมื่อกี้แบบน้ำเสียงอิจฉา
อิจฉามากครับ
เออน้ำเสียงอิจฉามากๆเลยนะ
มากเลยนะน้ำเสียงอิจฉามาก
ผมใฝ่ฝันมากที่ผมอยากจะเจอยาย่านะครับ
คุณ
แต่ไม่เป็นไรผมให้ชินเป็นตัวแทน นะครับ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ก็วันนี้ชินร้อนแรงเลยนะครับเสื้อแดงเลยนะครับ
ครับ แดงรองเท้าชมพูด้วยฮะ
ใช่เมื่อวานนี้มิวสิกวิดีโอได้ปล่อยเป็นครั้ง
ครับ
ใช่ใช่ที่
แรกแล้วพูดถึง feedback
อืม
Live at G ด้วย
หน่อยละกัน
อืมจริงๆก็ดีดีตั้งแต่ตอนปล่อยเลยครับผมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็อืม หลายๆคนจริงๆรอครับ
ค่ะ
รอรอที่จะดูได้ดูได้ดู music เต็มๆสักทีเพราะ
อืม
อืม
ว่าปล่อย teaser ไปก็คือตัวเมื่อกี้ที่ที่ที่ได้
อืม
on ไปก็คือ teaser แล้วก็หลายๆ
ค่ะ
ครับ
คนก็แบบเมื่อไหร่ เอ็ม วี จะมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาแล้ว
อ่า
มาแล้วเมื่อวานนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในอยู่ใน YouTube ด้วย
อืม
ก็สามารถจะดูได้ใน YouTube เช่นเดียวกัน
ค่ะ
สำหรับตัวชินเองครับ
นะครับผม
ได้ดู เอ็ม วี ที่เสร็จแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ผมเพิ่งดูวันนี้ครับ
ครับ
ผมเพิ่งดูวันนี้พอดีเมื่อวานผมติดธุระ กลับบ้านนู่นตีสองเลยครับกว่าจะแบบว่าเพราะว่าไปดูคอนเสิร์ตเดวิดฟอสเตอร์ด้วยเมื่อวาน
โอ้โห
โอ้
อิจฉามาก
อิจฉาใช่ไหม
แต่เราไปดูครั้งแรกมาแล้ว
คือไม่ได้ไปทำงานนะครับไปดู
อ๋อเราไม่ได้
ดูครั้งแรกมาแล้ว
คอนเสิร์ต
ดูครั้งแรกเราไม่ได้ดูครั้งแรกเรา
อ๋อ
<laughs> ผมยังไม่ได้ดูอิจฉาจังเลย
ไปดูเมื่อวาน เราไปดูเมื่อวานดีสนุกมากครับสนุกมากก็ก็เลยเอ่อกลับบ้านมาดึกนิดนึงเพราะจริงๆคอนเสิร์ตจะดึกมากเหมือนกันนะเมื่อวาน
อ่าอ่า ค่ะ ใช่ใช่
ก็เลยเอ่อ
อืม ครับ
กลับบ้านมาดึกไม่ได้ดูแต่เพิ่งได้ดูวันนี้ครับดีครับดีครับ
อืม
ชอบเลยชอบเลย
จริงๆชอบตั้งแต่ teaser อยู่แล้ว
ครับ
อ่าอ่าอ่า teaser โอเคเลย
นะตอนที่พี่ดูครั้งแรกบอกเออ teaser แบบเท่มากแล้วก็ได้ญาญ่ามาเต้นคราวนี้พูดถึงเนื้อหากับดนตรีก่อนเป็นอย่างแรกดีกว่าเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าอ่าอ่า อืมจริงๆเพลงนี้เอ่อพี่โจอดีตมือกีตาร์วงแพนเค้กเป็นคนเอ่อเป็นคน produce ให้ครับก็ทำเนี้ยเขียนเขียนทำนองเรียบเรียงทุกอย่างทำทำทำหมดเลยสำหรับเพลงนี้ผมก็ไปช่วยในเรื่องเอ่อ
อืมค่ะ ค่ะ
ในเรื่อง sound design ของเพลงหน่อยให้แล้วก็ดีไซน์คอรัสดีไซน์ท่อนอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนมากก็เป็นพี่โจในเพลงนี้อืม
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเนื้อหาของเพลงเนี่ยครับทำไมถึงเป็น
เนื้อหาเนี่ย
My Bad Habit มันคืออะไรฮะ
จริงๆเนี่ย habit เนี่ย
ฮะ
คำว่า habit เนี่ยมันเป็นเหมือนนิสัยที่มันติดตัว
อืม
อ่า
bad habit ก็คือนิสัยไม่ดีที่มันติดตัวอย่างเช่น
ใช่
กัดเล็บอ่า
หรือเรียกอีกอย่างว่าสัน
นั่งเขย่าขา
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง
อะไรอย่างนี้แบบเออ อะไร
อ่าฮะ
เงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ
อย่างเงี้ยมันคือเป็น
อ๋อ
นี่คือ bad habit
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 อ่า
แต่จริงๆเรามาเปรียบเทียบว่าแบบ
ครับ
bad habit ตรงนี้ก็คือนิสัยที่เราไม่สามารถจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ตัดออกไปได้เงี้ยเหรอ
ตัดออกไปได้เนี่ย
ล็อกไปได้
ฮะ
ก็คือคิดถึงเธอตลอดเลย
อืม อ๋อมันแนวแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเพลง ใช่มันเป็นเพลงแบบแซวๆนิดนึงแซวๆหยอดอะไรอย่างเงี้ยก็
ออกแนวแบบเพลงหยอดสาว อะไรอย่างเงี้ยตี
ต่อ
ถ้าเห็นในถ้าเห็นในถ้าเห็นใน
คอร์ดหยอดสาวไป
music ก็ก็จะ
ครับ
พยายามจีบญาญ่าทั้งเรื่องเลย แล้วก็ยา
<laughs> เขาถึงอิจฉาคุณไง
แล้วก็ญาญ่าก็จนจบ
ครับ
เอ็ม วี ญาญ่าก็ ไม่ไม่ให้คำตอบอะไรทั้งสิ้นเลยอะเหมือนแบบ
ไม่ <laughs>
อ๋อ
เหมือนเชิดหนีเราตลอดเวลาเลย
นี่ในส่วนตัวป่ะฮะ
ผมไม่รู้ผมตัวเหม็นหรืออะไรหรือเปล่าญาญ่าหันหนีตลอดเลยพอเข้าไปหาเนี่ย
<laughs>
ไม่แต่พูดพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเนื้อหาไปแล้ว
อืม ครับ
ครับ
แนวดนตรีด้วยคือดนตรีมันจะดูแบบ ว่ามีกลิ่นเออของแดนซ์
dance dance หน่อย dance dance หน่อย dance dance หน่อยก็จริง ๆ แล้วอ่าจริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ทางทางคอร์ดทางอะไรมันมันไม่ได้ถึงกับแบบ
อืม
dance มากนะครับ
อ่าใช่
ครับ
มันไม่ได้ถึงกับ
ใช่
dance มาก แต่ว่าด้วย sound design ที่ที่ที่ดีไซน์เข้าไปใส่เข้าไป
มันมี synthesizer มีแบบกุ๊บ
ใช่มีเสียง synth
มีแบบอัพ
เสียงกุ๊บ
เข้ามามีเสียงมีเสียง dubstep นิด
อัพปั๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ใช
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มี่หวบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
อ่าอ่
ครับ
มีผสมผสานเข้าไป
า
แล้วก็
ค่ะ
ใช้ตัวคอรัสเป็นตัวแบบห่ออีกทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
อืม
อืม จริงๆ เพลงนี้ทำขึ้นมาเร็วมากครับ
อืม
เร็วเร็วมากด้วยด้วยด้วยแคมเปญของของของสินค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องรีบแบบรีบรีบบิวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเวลาน้อยมากในการทำแต่ว่าก็ทำออกมาแล้วจริงๆก็
ค่ะ อืม
hap ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้าง
เท่นะ
happy กับกับกับเพลงนี้ครับ
เท่มาก
อ่า สนุกดีเป็นเพลงที่
ครับ
ค่ะ
ที่เวลาเล่นดนตรีสดก็ก็สนุกด้วยเพราะว่าจะดี่ไซน์ให้มันเป็นเป็นร็อกก็ได้ผสม
ใช จริง
อืม
ร็อกผสม dubstep ผสมอะไรอย่างงี้เข้ามาได้ในในเพลงนี้ก็
จริง ค่ะ
เวลาผมเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีดีไซน์เข้ามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีท่อน
ฮะ
dubstep เพิ่มขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเล่นเล่น synth คีย์บอร์ดดีไซน์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบนะบางทีแบบชินอาจจะแบบแรปเข้ามาก็ได้เพราะว่าแบบ
ได้มันมันจริง
beat มันก็แรปได้
ๆเพลงนี้มันค่อนข้างแบบค่อนข้างที่จะ
อืม มันสามารถที่จะทำอะไรลูกเล่นได้หลายอย่างใช่ไหม
ค่อนข้างแบบ ใช่แบบเราสามารถจะทำโชว์จากเพลงนี้ได้ครับ
อืม อืม
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เอ่อ
ครับ
perform เราดีไซน์มาด้วยว่า perform อย่างที่เต้นด้วย
ค่ะ
ร้องเล่นเล่นวงเล่นสดเล่นคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ก็ก็
อืม
อ่า
ก็ดีไซน์มาเพื่อเพื่อเพื่อเวลาเอาไปโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไม
พูดถึง perform นะครับเมื่อกี้ที่เอ็ม
เอ็ม วีนี้
วีนี้ครับ
ถึงต้องเป็นญาญ่า
อ่าจริงๆด้วยด้วยด้วยผลิตภัณฑ์ด้วยด้วยด้วยสินค้าสินค้าด้วยนะครับผมแล้ว
อ่า
ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วผมมาติดต่อญาญ่าไปตั้งแต่ชุดที่แล้วแล้วฮะ
อื
<laughs> ติดต่อส่วนตัวไว้แล้วแต่
ม
ใช่ครับเราว่า
ว่า ครับ
เขาฮอตอะทำอะไรได้อะ
เขาฮอต
เออ
เออ
ใช่ป่ะ
แต่สุดท้ายก็
นะจริงๆนะฮะ
แต่สุดท้ายสุดท้ายก็
สามารถนะ
โชคดีมากโชคดีมากๆโชคดีมากๆน้องเขา
อืม
ต้องบอกว่าผู้ชายทั้งประเทศอิจฉาจริงๆนะครับ
ก็มามาเต้น ใช่ครับอาจจะอาจจะหมั่นไส้เลยแหละครับผมว่าไม่ไม่น่าจะแค่อิจฉาฮะอาจจะหมั่น
ที่คุณได้ไปยืนตรงนั้น เป็น
<laughs>
ไส้
ไงครับร่วมงานกับญาญ่าเป็นยังไงบ้าง
แรงกว่านั้น
น่ารักครับน้องเขาน่ารักมาก
น้องตัวจริง
น้องเขาอ่า
ค่ะ
nice nice มากแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะมีกาลเทศะเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
hum humble อะถ่อมตัวใช่เป็น
ทำตัวอืม
อืม
คนที่แบบว่าเป็นคนที่วางตัวดี
ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ สบายสบายครับทำงานด้วยกันสนุกครับน้องเขาก็จริงๆน้องเขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะมาเล่น
ค่ะ
ฮะ
เพราะเป็น เอ็ม วีตัวแรกด้วยอะไรเงี้ยของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกเขาตื่นเต้นมากนะมาเต้นกับพี่ชินด้วยอะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยไม่ต้องพี่สิต้องตื่นเต้นทำงานกับน้องอะไรเงี้ย
อืม ไม่แต่ชินเต้นเก่งมากไงใครที่มาทำงานด้วยก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นเรื่อง
อ่า
ไม่หรอกผมว่าถ้าถ้าถ้าผมจะได้เต้นคู่กันอ่ะ
ธรรมดา
ผมก็ไม่ได้เอาตัวเองดูดีอย่างเดียวอยู่แล้วไงคือเราเรา
ก็ต้องช่วยกัน
ครับ
เราเราผมว่าด้วยหน้าที่ของผมด้วยโอเคมันเป็นเพลงผมก็จริง
ค่ะ
แต่ว่าพอยาย่ามาเล่นใน music ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องเต้นให้ให้ให้มันไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่า
คือการเต้นคู่เนี่ย
เราแบบเต้นมาอยู่อย่างนี้แล้วเขาอยู่อย่างนี้มันไม่ได้ไงเราต้อง
อืม ต้องทำให้
ต้องคำนึงถึงคู่ด้วย
เราต้องเราต้องใช่
มันเป็น combination ที่ดี อ่า
ใช่ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ full ในในเรื่องท่าเต้น แต่ว่าเราอาจจะใช้เรื่องเรื่อง
ค่ะ
feeling เรื่องเรื่องอารมณ์ในการถ่ายทอดแล้วก็เต้นคู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็มามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ
อย่างเอ็ม วี เนี่ยคือเราไม่เคยเห็นภาพญาญ่าเต้นมาก่อน
ครับครับ
ตรงส่วนของการเต้นนี่คือชินได้ไปช่วยน้องเขายังไงหรือเปล่าฮะ
อ๋อ ครับก็อืมจริง ๆแล้วเอ่อน้องเขาเคยเต้น
ค่ะ
ฮะ
อย่างในคอนเสิร์ตบนคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
น้องเขาเคยเต้นอยู่แล้ว อย่างคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
ครับ
เขาก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วก็เต้นกับพี่เบิร์ดมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอที่ที่มาเต้นกับชินด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าก็ก็ตอนที่ไปเวิร์กช็อปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นในมิวสิกวิดีโอเนี่ยจะมีเห็นไหมฮะสาวๆเยอะๆเลยข้างหลังเนี่ย
ใช่ใช่ อือหือ ค่ะ ใช
ก็อืม
่
<laughs> ทำไมมีสาวๆเยอะอย่างเงี้ย
พูด พูดพูดให้มันน่าหมั่นไส้กว่าเดิมอีกพูดทำไมวะ
ครับ
ไม่แล้วสาวๆ
กู
<laughs> เฮ้ย
ทุกคนผมสวยหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็เป็นเป็นของเป็นเป็นของแคมเปญของเขาอะ
แต่ละคนสะบัดคอนะฮะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อ่าก็ไปเวิร์กช็อปกัน
ค่ะ
อืม
สอง วันก็มีทาง
อืม
D Dance Troupe ทางครูอู๋ก็ช่วยนะครับผมแล้วก็ก็ไปช่วยตอนที่ไปซ้อมกับยาย่าอะไรเงี้ยก็คอย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แนะนำเขานู่นนี่นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆเพราะจริงๆแล้ว
อืม
คือแปลว่าชินเนี่ยนอกจากจะเจอวันถ่ายแล้วนะครับยังมีช่วงเวลาวันซ้อมได้เจอกันอีก
ผมไปเจอก่อน ใช่ใช่
น้ำเสียงดูดูอิจฉามาก
ใช่ครับ
น่าอิจฉามาก
นะจุดเนี้ย
ไอ้น้ำเสียงก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่คำที่เขาใช้เลือกเลือกเลือกในการในการถามผม
<laughs> ดูมีความเครียดแค้น
นอกจากที่ชินจะได้ถ่าย เอ็ม วีกับยาย่าแล้วนะ
เออ
ก็ยังจะต้องไปซ้อมเต้นด้วยกันคือเฮ้ย
จิกมากอ่ะ
ไม่ก็เป็นความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศไง
ถามหน่อย นี่
ครับ
นี่
คุณรู้ได้ยังไง
นี่บิวให้คนหมั่นไส้กูปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่แต่ว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆนะครับ
ล้อเล่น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  ไม่จริงๆจริงๆเรา
เออ
เราต้องไปซ้อมด้วยกันอยู่แล้ว
ฮะ
เพราะว่า
ฮะ
ค่ะ
ท่าเต้นมันท่าคู่ ต่างคน
อ่า
ใช่ใช่
ต่างซ้อมมันซ้อมไม่ได้อยู่แล้วครับ
ถูกต้อง
เพราะว่ายังไงเราต้องมาเต้นด้วยกัน แล้วก็ก็ก็มีแนะนำน้องเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อเขาเขาเต็มที่เขา
ครับ
อืม
เขาก็พยายามแล้วก็สู้แล้วก็แล้วก็เอ่อเขาก็แบบตอนตอนสุดท้ายแบบของวันเขาก็แบบว่าเอาอีกไหมได้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
<laughs>
อืม
เหมือนเหมือนแบบ
เอาอีกไหมได้อีกนะ
ใช่ใช่เนี่ยอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ย
โอ้น้องยาย่าทำไมนิสัย
สุดยอด
เอาอีกแล้ว
น่ารักงี้ทุ่มเทกับ
มากเลย
แม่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 
งานจริงๆนะครับ
แล้วแล้วส่วนแล้วส่วนของตัวเองส่วนของตัวเองส่วนของตัวเองท่าเต้นหรือว่าเห็นมันมีอุปกรณ์มันมีเป็นแบบไม้เท้า
แม่แม่แม่ ครับ อ๋อเป็นไม้เท้า
อ่ามี
อะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ไม้เท้านะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดีไซน์ในส่วนของชิน
ครับ
อ่าจริง
เอง
ๆ แล้วผมอะช่วยดีไซน์คือคือทางพี่อั๋นที่เป็นผู้กำกับเป็นหัวหน้าค่ายทัดปา
ครับ
ค่ะ
ด้วยเนี่ยครับเขาก็มาถามว่าอยากจะทำอะไรใน เอ็ม วี ตัวนี้ เ
ค่ะ
อืม
ต้นแบบไหนนะ
ฮะ
เสื้อผ้าเป็นยังไงเขาก็มาถามเราเพราะว่าเขาส่วนมากเวลาในมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยชินก็จะเป็นคนช่วยคิดไอเดียเอ่อเรื่องเสื้อผ้าเรื่องลุคเรื่อง
อืม อืม ค่ะ
ครับ
เรื่องเรื่องภาพอะไรเงี้ยหา reference มาให้เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อืมส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนเลือกเสื้อผ้าเองหมดหมดแล้วก็
อืม อืม
อันนี้ก็จะออกแนวแบบเป็นวินเทจนะ
วินเทจนิดหน่อยนิดหน่อยก็มีผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่าส่วนในท่อนนั้นที่มีไม้เท้าเนี่ยคือผมมาคุยกับพี่อั๋นเลยผมบอกว่าท่อนโซโล่อะผมขอ
อืมอืม อืม
ที่เหลือพี่อยากจะดีไซน์ยังไงให้มันเป็นแบบไหนเล่นกันยังไงพี่
อืม
อ่า
ดีไซน์เลยแต่ท่อนโซโล่ที่ที่ที่มีเต้นมีน้องสาวมีกับน้องสาวเนี่ยเนี่ย
ครับ ฮะ
ซีนเนี่ยครับก็จะเป็นเนี่ย
ค่ะ
อ๋อมีมีน้องสาวของชินอยู่ในนี้ด้วย
ท่อนโซโล่ มีน้องสาวด้วยครับโซฟี่ก็เต้นให้ด้วยครับก็ผมดีไซน์ไว้ว่าเป็นผมแล้วก็
อ๋อ
ครับ
แดนเซอร์ผู้ชายสองคนเพราะว่าที่เหลือใน เอ็ม วี ไม่มีผู้ชายเลย
อืมอืม
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช
ฮะ
ก็เล่ยดีไซน์ว่ามีผู้ชายสองคนแล้วก็มีผู้หญิงสองคนที่เต้น
ค่ะ
อืม
แบบผู้ชาย
ก็
คือเต้นเต้นแมน
อืม
เท่ๆหน่อยอ่า
แมนเท่ๆหน่อยก็ก็ได้พี่พินที่ที่เป็น
ค่ะ
choreograph ของเพลงสำหรับ
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงด้วยแล้วก็พี่โมโม่ซึ่งเป็น choreograph ผู้ชาย
ฮะ
แล้วก็ได้เคนอีกคนนึงแล้วก็โซฟี่น้องสาวผมมาเต้น
ครับ
อืมสุดยอด
ก็ เท่านั้นก็เราก็ดีไซน์กันไว้ว่าแบบอยากจะเล่นกับไม้เท้าเตะไม้เท้าปัดเล่นอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัดให้มันเป็น look เหมือนเหมือนมาเฟียแบบยุคเก่าหน่อยที่แบบว่า
เท่
เดินถือไม้
ฮะ
ๆนะ
เท้า
อ่
เออ
แบบใส่เอี้
า
เออ
ยมอะไรเงี้ยหมวกแบบ
เออ
หมวกเอ่อ fedora อะไรอย่างเงี้ยก็ก็
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นไฮไลท์ของ
ก็ดีไซน์
เอ็ม วี ชินจริงๆทุกตัวนี้จะต้องมีการแสดงการเต้นแบบแปลกใหม่สักอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งครับใช่ครับ ครับครับ
อืม
นะฮะเนี่ยพูดถึง เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยออกแนวแบบเต้นคู่
ครับครับ
นะครับเราก็เลยอยากจะให้ชินเนี่ยโชว์การเต้นคู่หน่อยโดยที่จินตนาการว่าพี่ลูกหว้าเป็นญาญ่าแล้วกัน
โอ้ยอย่ามาเอาอะไรกับฉัน
นะ มีความใกล้เคียงอยู่นะ
พี่จิ
ก่อน
ครับใน
กาเต้นไม่
ก่อนที่
ในในความ
เป็นค่
จะคุณผู้ชมครับก่
สวย
ะ
ครับ
อนที่จะเข้ารายการเขาเถียงกันเรื่องนี้แล้วนะฮะแล้วก็แบบ
จุดนี้ คุณก็รู้ว่า pijika เต้นไม่เป็นค่ะให้น้องชินเขาเต้นไปเลยค่ะ
<laughs> อ่าโอเคครับอ่าไม่ทำร้ายพี่ลูกหว้าแล้วกัน
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อย่าทำร้ายพี่เลยพี่ขอร้องอ่ะ
โอเคโอเค
อยากให้ชินสาธิตหน่อยแล้วกัน
วันนี้วันเกิดพี่ด้วยอย่าทำร้าย
เอาล่ะ
พี่
นะครับเอาวันนี้วันเกิดพี่ลูกหว้าครับ
Happy Birthday นะครับ Happy Birthday นะครับโอเคโอเควันนี้เว้นแล้วกันวันเกิดนะครับ
เว้นเถอะ
โอเคโอเคโอเคเว้นแล้วกันเว้นแล้วกัน
ไม่แต่เราอยากดูชินเต้นไง
อ่าได้ครับได้
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โดยเฉพาะนี่เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ท่าท่าไม้เท้ามันจะต้องมีการแบบแกว่งขาอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ
อ่ายืนโอเคได้
นะครับให้ให้ชินโชว์นิดนึงดีกว่า
ได้อ่าจริงๆแล้วมัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
มันเอ่อมันจะมีมันเป็นผสมผสานระหว่างคือมันมันผสมหลายอย่างมันมี popping เข้ามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยพวก
อ่า
อืม
popping ก็คือการกระตุกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
ที่มันจะเหมือนแบบหุ่นยนต์
หุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นใช่ใช่
อ่า
แมทริก
แล้วก็
popping ค่ะ
เนี่ยแหละฮะ
เอ่อเราเราเราจะเน้นเอ่อวิธีการเขาเรียกว่าแบบ
อ่าฮะ
roll คือมันจะต้องมันจะต้องใช้สะโพก
หมุน
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช้แบบแล้วขา
อ่า
นี่ครับดูขาชินครับโอ้โอ้
ไปด้วย ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ
อุ้ยเจ๋งมาก
โอ้
ย่างเงี้ย
อ่ะ
โอ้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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าถ้าต้องต้องขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
ขึ้นมานิดนึงกล้องขึ้นมานิดนึง
ฮะ ขึ้นมานิดนึงครับ
ไม่ไม่ต้องแค่เป้าไม่เอา
อ่า
ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกครับอ้าวขยายข
ไม่เอาผมรู้ว่า
<laughs> อ่า
ยายนิดนึง
ผม
ประมาณนี้อ่ะให้เห็น
ผมรู้ว่าเอวผมดีแต่ไม่ต้องซูมเป้าก็ได้
<laughs>
นะครับเพราะว่ามันมันไปตั้งแต่คืนนี้ได้กี่ครั้งแล้วเรื่องเอวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรายการเราจะได้เรทอย่างอื่นนะครับนะครับ
<laughs> ไม่จริงๆมันมันจะมันจะเริ่มจากอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ครับปุ้งอย่างเงี้ยมันจะเป็นมันจะ
เฮ้ย
roll roll อย่างเงี้ยครับ
อ่า
roll roll มันมันคล้ายๆเอลวิสนิดนึงนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันเนี้ยแต่ว่ามันมันจะ
อ่า
ครับ
แบบมันจะมันจะมาปึ๊บปึ๊บขามันจะเป็นอย่างงี้แล้วในเวลา
อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนมันต่อกันแล้วซ้ายมาขวาขวามาซ้ายอ่า
เดียวกัน สะโพกใช่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยแล้วก็สะโพกมันก็ไปด้วยสะโพกมัน
ครับ
ค่ะ
ก็ไปปุ้มปุ้มปุ้มด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
โอ้โห
อืม
ก็มีแบบปึ้งปึ้งแล้วมีพวกหมุนตัวมีอะไรอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
เอ่อมีที่เล่นกับไม้เท้ามีแบบเตะไม้เท้าวาดปุ๊บวางวางบนไหล่ของคนที่อยู่ข้างหน้า
อ๋อ อ่า
วางกลับมาลงปุ๊บ
อ่า
จับงี้ปล่อยไม้เท้าลงมาควงลง อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีแบบว่ากึ่งกึ่งดรัมเมเยอร์นิดๆนะฮะแต่ว่าแต่ว่าจริง
อืม
ๆ มันก็สไตล์แบบที่ที่เต้นกับไม้เท้าเนี่ยมันมันใช้ตั้งแต่ยุคแบบ พวก
เก่ามากเลยอ่ะ
เอ่อเฟรดอสเตร์
อ่
ใช่
แฟรงซินา
ป
า
ทราอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแบบ
ระประมาณแบบว่ายุคแจ๊สอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่แบบยุค
คือประมาณว่าคนดูนี่เต้น
สวิง
ยุคแจ๊สใช่ใช่โอ้ย
ตามไม่ได้เลย
อืมอืม
ไม่หรอกครับจริง ๆ มันก็ใช้เวลาการซ้อมกันแล้วจริง ๆก็
ครับ
ก็คิดกันไว้อยู่แล้วว่าเราอยากเต้นกับไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยมา adapt จากจากตรงนั้น แล้วก็แล้วก็แล้วก็มาดัดแปลงออกมาเป็นเป็นเป็นผสมให้มัน
อืม อ่า
ทันสมัยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะทีมงาน
โอ้ขอบคุณ
ว้าว
ครับ
โอ้
เลิศมากค่ะเลิศมากจริง
อ่ะ ให้ชินนั่งพักหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อกี้
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวขอแบบแอบนอกเรื่องเล็กน้อยพูด
ได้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 
ครับ
ถึงตัวชินเองเนี่ยชินเขาทำงานเบื้องหลังอยู่ด้วยล่าสุดก็มีแต่งเพลงให้เป๊ก
อืม ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ด้วยพูดถึงงานเบื้องหลังหน่อยว่าแบบ
อืม เขากำลังจะกลายเป็นโปรดิวเซอร์นะฮะตอนนี้
ตอนนี้เราแบบ มี plan อะไรยังไงบ้าง
อ่าจริงๆแล้วผมเหตุผลที่ผมเริ่มทำเพลงเลยตอนแรกๆคือแน่นอนเราเรารักดนตรีอยู่แล้วมันมันคือชีวิตเราแต่ว่าเหตุผลที่เราเริ่มทำเพลงเลยเพราะว่า
ใช่อือฮึ
เราหนึ่งเราอยากจะทำเพลงให้ตัวเอง
ค่ะ
ด้วยการที่ที่เราแบบเรารู้อยู่แล้วว่าว่าตัวเองชอบแบบไหนเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเองร้องแบบไหนฟังแบบไหนทำแบบไหนนำเสนอแบบไหนเอ่อแต่เหตุผลที่ที่ได้มีโอกาสไปทำให้พี่เป๊กเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเอ่อชุดที่แล้วครับเอ่อ
อืม ค่ะ
I Believe เนี่ยผมทำเพลงชื่อว่ามีอะไรให้ทำอีกไหม ซึ่งอยู่ในอัลบั้มของผมด้วยแล้วก็แล้วก็เอ่อ
อืม ค่ะ
พี่ติก็ชอบบอกว่าชินทำเพลงโอเคเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เป็นเพลงที่เก๋มากนะในอัลบั้ม
ชุดหน้า เดี๋ยวชุด
เป็นเพลงที่แบบคอร์ดโดยส่วนตัวชอบทางคอร์ดเพลงนี้มาก
มันจะแบบอาร์
เขามี change หลายรอบ
แอนด์บี มันจะ soul
อืม
มาก
มันจะ soul
ชอบชอบ
นะฮะ
ใช่แล้วก็มีมีมีเปลี่ยนคีย์ตอนหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ชอบคอร์ดมาก อ่าใช่ใช่
อ่าเรา เราเหมือนสร้างสร้างความเป็นตัวตนของเราในการทำเพลงเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าลายเซ็นนะครับลายเซ็
ค่ะ อ่า
อืม
นของตัวเองในการแบบพวกเมโลดี้ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ครับ
อือหือ
ตื้อดื้อของพี่เป๊กก็เป็นเอ่อ ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อ
อืมอืม
คือแบบผมคิดรูปแบบในการวางท่อนฮุกแบบ
อืม
อืม
ให้ให้มันมีให้มันมีเหมือนเมโลดี้นำเข้าแล้วตามแล้วตัวร้องตามเมโลดี้ของเปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืมอืม
ฮะ
อ่าของพี่เป๊กก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่าความลับ
อ่
ค่ะ
ที่อยู่ในอัลบั้มอ่าเพลงอัลบั้ม
า เพลงนี้เพราะมากเหมือนกัน
ฟังแล้ว
นี้ของของ
นะ
ของของพี่พี่เป๊กผลิตโชคนะครับก็
ค่ะ
พี่ตีก็เฮ้ยลองไปช่วยเป๊กดูไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเขาประชุมกันอยู่จริงๆ
ค่ะ อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประชุมเขาเลยครับพอดีเขาประชุมอัลบั้มพี่เป๊ก
<laughs>
เดินผ่านพอดี
อยู่ ผมเดินเข้าไปในห้องพี่ตีเพื่อที่จะไป
อ่า
ครับ
หวัดดีพี่ตีแล้วพี่ตีก็แบบเอ้ยเอ้ยชินมาเออทำเพลงให้เป๊กหน่อยแล้วกัน
เอ๊ะเอ้ายังไง
เอาตกกระไดพลอยโจร
เอาเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ถามตอนแรกเขาก็ถามผมว่ามี reference อะไรให้เป๊กไหมผมผมว่าแนะแนะนำ
ครับ
Earth Wind Fire ไปเพลงหนึ่ง
เออ
อืม
อะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยครับเอ่อเพลงชื่อเอ่อ
อ่า
ชื่ออะไรวะ
Earth Wind and Fire น้องๆอาจจะไม่รู้จักเป็น
โอ้
เป็น
แบบ
โหเก่ามากเก่า
ศิลปินยุคแปด
เป็น
มากแบบ
ศูนย์
แบบเพลง
แบบยุคเจ็ด
ครับ
ยุคเจ็ดศูนย์
ศูนย์อะเจ็ดศูนย์อะ seventy ครับก็
โหยมัน วงโปรดเอาเลยล่ะ
อ่า ใช่เก่ามากเก่ามาก
จะมีเครื่องเป่ามีคอร์ดทางเป็นโซลและอาร์
ใช่ มาเต็ม band แบบใช่ให่ญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็อ่า
แอนด์ บี ใช ใช่
ก็เลยพี่ตีก็เลยอ๋ออย่างนั้นเพลงอย่างนี้ชินเอาไปทำเลยแล้วกันก็อ้าวอ๋อเอาก็ได้ครับได้ได้ได้
อืม คือแสดงว่าเขาเห็นศักยภาพของชินพอสมควรในการที่จะทำแบบงานเบื้องหลังได้ก็เลยมีโอกาสได้ทำแล้วก็แน่นอนว่าอัลบั้มตัวเองคงจะได้ทำเบื้องหลังเต็มตัว
ครับ ครับ ทำครับใช่ครับก็ชุดต่อไปก็ได้
ค่ะ
produce เองทั้งทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยด้วยครับขอบคุณ
อ่า โอ้โห
สุดยอดค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ผมไป Take a Walk กับเขามา
เอาใจช่วยและรอคอย
ขอบคุณครับ
แล้ว
อยู่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเขาก็เล่าแล้วว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเราจะดึงน้องสาวมา
อ่าจะพยายามจะพยายามใส่โซฟี่เข้ามาให้มาร้องนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใน
นะ
ค่ะ
เพลงด้วยครับ
อ่า
นะครับก็หนุ่มๆเตรียมชมนะครับโซฟี่ครับ
<laughs> ครับผมครับ
น้องของชินนะฮะ
<laughs> เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ ให้ฝากผลงานอย่างเพลงนี้ก่อนดีกว่ามิวสิกวิดีโอ
ครับ
ครับผมก็มิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
on air แล้วนะครับผมก็เมื่อวานที่แรกเลย Live at G นะครับผมก็ขอบคุณมากที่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 ช่วยเปิดนะครับผมแล้วก็เอ่อตอนนี้ถ้าใครหลังจากนี้ไม่ได้ดูอยากจะอยากจะกลับไปดูอีกหรืออยากจะกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ไปที่ YouTube ของ GMM Grammy Official ก็ได้นะครับผมก็เอ่อ เอ็ม วี on air แล้วนะครับ ก็ฝากเพลง My Bad Habit ด้วยแล้วกันนะครับผมดาวน์โหลดที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับกดโทรออกหรือ iTunes ก็ได้เหมือนกันครับผม
ครับแล้วแฟนเพจของชินนี่มีไหมฮะ
เย้
แฟนเพจก็ facebook dot com slash ChinChinawut Twitter ชินชินวุฒ Instagram ชินชินวุฒครับ
โอเคค่ะ
เย้
ขอบคุณชินมากนะคะ
เอาละ
ยินดีครับ
วันนี้
ครับ
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมรายการของเราค่ะ
เอา
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง สามสิบสาม จานดาวเทียมระบบ C-band จาน Big โฟร์ ช่อง สี่สิบเก้า จานไดนาแซช่อง ห้าสิบสี่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง เจ็ดสิบหก และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ